สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา present เกี่ยวกับเว็บเบราว์เซอร์ชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่า Mozilla Firefox ค่ะ Mozilla Firefox คืออะไร Mozilla Firefox คืออะไร Mozilla Firefox คือเว็บเบราว์เซอร์ชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมอันดับเป็นอันดับ 3 ของโลก รองจาก Internet Explorer และ Google Chrome ค่ะ Mozilla Firefox นะคะ เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Firefox ค่ะ หรือถ้าเกิดภาษาไทยก็เรียกว่าหมาไฟค่ะ Mozilla Firefox เปิดตัววันที่ 9 พฤศจิกายน พศ 2547 ค่ะ ซึ่ง Mozilla Firefox มีระบบปฏิบัติการที่รองรับอยู่มากมาย เช่น GNU Windows Mac อะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วก็เว็บเบราว์เซอร์ Firefox นะคะ รองรับมากกว่า 75 ภาษาเลยค่ะ Firefox นะคะ เป็นประเภทเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ FTP Client ค่ะ คิดว่าพูดแค่นี้ยังไม่เข้าใจก็ขอให้ทุกคนและอาจารย์ที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ติดตามชมรายละเอียดอีกทีในคลิป เนื้อหาที่กำลังจะนำเสนอต่อไปนี้ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอ โปรแกรม Mozilla Firefox หรือที่เรียกสั้นๆ โดยทั่วไปว่า Firefox เป็นโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้สำหรับเปิดเว็บไซต์ โดยมีทีม Mozilla เป็นผู้พัฒนา และโปรแกรมนี้ยังสามารถให้โปรแกรมเมอร์ทั่วโลก พัฒนาโปรแกรมเสริมที่ใช้ร่วมกับ Mozilla Firefox ได้อีกด้วย ปัจจุบัน Mozilla Firefox เป็นที่นิยมของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมาก ความนิยมของผู้ใช้ทั่วโลกใกล้เคียงกับ Google Chrome เพราะมีความปลอดภัยสูงและเปิดหน้าเว็บเพจสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว การติดตั้งโปรแกรม Mozilla Firefox ขั้นตอนแรกเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็น IE เพราะว่าจะมีประจำเครื่องอยู่แล้วค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Mozilla Firefox หรือเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ค้นหาดาวน์โหลด Mozilla Firefox ฟรี ต่อไปหน้าแรกของเว็บจะมีขึ้นให้กดดาวน์โหลดฟรี เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยแล้วรอสักครู่ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปดูที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรา และเมื่อเจอไฟล์แล้วกดเข้าไปและกดติดตั้งได้เลย จากนั้นโปรแกรมก็จะเด้งถามให้เรากด Run จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการแตกไฟล์และทำการติดตั้ง เมื่อมีหน้าจอเด้งขึ้นมาเราก็กด next แล้วกด next อีกครั้ง และผลสรุปการติดตั้ง ให้กดเสร็จสิ้น เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็จะเสร็จสิ้นของขั้นตอนการติดตั้ง จากนั้นจะมีตัวช่วยในการนำเข้า กดเลือกที่ไม่นำเข้าเลยแล้วกดถัดไป จากนั้น Mozilla Firefox ก็จะทำการ Restart เว็บเบราว์เซอร์โดยอัตโนมัติ
ค่ะ ในส่วนเนื้อหาตรงนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ว่าเว็บเบราว์เซอร์ของ Firefox มีอะไรบ้าง ค่ะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไอคอนตรงนี้นะคะ ที่ไอคอนที่มีชื่อว่า Mozilla Firefox ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าแรกของ ตัวเบราว์เซอร์นะคะ ตรงปุ่มตรงนี้เรียกว่าปุ่ม back ค่ะ เอาไว้กลับหน้าเว็บที่เราต้องการย้อนกลับไปดูค่ะ ส่วนอันนี้เป็นช่องใส่ URL ค่ะ เป็นช่องแท็บ address ค่ะ เอาไว้ใส่ URL เว็บที่เราต้องการจะเข้าไป search จะเข้าไปดูค่ะ ส่วนปุ่มตรงนี้เป็นปุ่ม reload ค่ะ เอาเป็นปุ่มที่เอาไว้โหลดหน้าเว็บนั้นนะคะ เมื่อกรณีที่เว็บมีปัญหาหรือว่าเนื้อหาบางส่วนยังโหลดไม่ครบก็สามารถกดปุ่ม reload ตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นแท็บ Search Engine ค่ะ ที่ plug in เชื่อมกับของ Google ไว้ค่ะ เวลาเรา search ก็มันก็จะมีข้อมูลที่เป็นฐานของ Google Search เด้งขึ้นมานะคะ ส่วนรูปดาวตรงนี้มีชื่อว่า Bookmark ค่ะ เป็นปุ่มที่เอาไว้เก็บเว็บที่เราต้องการย้อนกลับมาดูค่ะ เป็นแบบคล้ายๆปุ่ม Favorite ค่ะ แต่ตรงนี้เรียกว่าปุ่ม Bookmark นะคะ ส่วนปุ่มลูกศรหัวลง อันนี้มีชื่อว่าเป็นปุ่มดาวน์โหลดค่ะ เวลาเราดาวน์โหลดอาจจะดาวน์โหลดอะไรก็ตามที่มาจากที่เราใช้เบราว์เซอร์ Firefox นะคะ ตัวดาวน์โหลดก็จะมาอยู่ในตรงช่องนี้ค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะว่าเราโหลดอะไรไว้บ้าง ส่วนปุ่มรูปบ้านตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นปุ่ม Start Page ค่ะ เป็นปุ่ม เมื่อกดเข้าไปแล้วจะกลับมาหน้าแรกของเบราว์เซอร์ค่ะ ส่วนปุ่มขีด3ขีดนี้นะคะ เป็นปุ่มเมนูค่ะ เป็นปุ่มการตั้งค่าต่างๆของ เว็บเบราว์เซอร์ Mozilla Firefox นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่ อยู่ในนี้นะคะ ก็จะมีทั้ง New Window New Private Window Save Page Print History Full Screen File Option Add-on Developer Science Trap อะไรประมาณนี้ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของ Firefox กันนะคะ ตั้งค่าเพื่อให้เวลา เราต้องการหน้าเว็บไหนจะมาอยู่หน้าเว็บ Firefox เนี่ย เราก็ต้องตั้งค่าเพื่อให้มันขึ้นมาตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาหน้าเว็บที่เราต้องการมาอยู่หน้าเว็บ Firefox แทนหน้าแรกของ Firefox ของมันเองนะคะ นี่เลยไปตรงแท็บเมนู พอแท็บเมนูเสร็จปุ๊บไปตรงตั้งค่าค่ะ แล้วเราก็คลิกช่องที่2แล้วเราก็พิมพ์เว็บที่เราต้องการให้มันอยู่ด้านหน้าไป อย่างเช่นเว็บ Google แล้วก็พิมพ์ Google ไป นี่ แล้วเราก็กดกากบาทออก จากหน้าเว็บนี้ แล้วก็กดออกให้หมดเลย แล้วก็เข้าใหม่ เราต้องเข้าใหม่ นี่ค่ะ พอเราเข้าใหม่เราก็จะได้หน้าเว็บที่เราต้องการให้มันอยู่หน้าเว็บเบราว์เซอร์ของ Firefox เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองง่ายๆ
ข้อดีของ Mozilla Firefox ผู้เล่นที่พบข้อบกพร่องในโปรแกรมสามารถจะส่งข้อผิดพลาดให้ผู้พัฒนาได้ และผู้พัฒนาจะแก้ไขอย่างต่อเนื่อง โปรแกรมฟรีดาวน์โหลดที่สามารถ ดาวน์โหลดได้ง่ายดายเพราะมีขนาดเล็ก และปลอดภัยจากสปายแวร์ Mozilla Firefox แก้ไขข้อบกพร่องได้อย่างรวดเร็วเพราะว่ามีผู้พัฒนาอยู่ทั่วโลก สามารถรองรับระบบปฏิบัติการ Windows Linux OS และ Mac มีลูกเล่นต่างๆ ให้ผู้ใช้ได้ปรับแต่งกันตามความถนัดได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฟรีปลั๊กอินหรือว่าต่างๆ มากมาย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนิสาโพเจริญ รหัส 115730504033-6 คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิพวรรณก้อนทอง รหัสนักศึกษา 1157305040310 คณะบริหารธุรกิจสาขาการบัญชีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปุญญพัฒน์วงศ์จริยกุล รหัสนักศึกษา 1159208050420 คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน สาขามัลติมีเดียครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรพันธ์ ขาวเอี่ยม รหัสนักศึกษา 1159208050024 อยู่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียค่ะ
ดิฉันนางสาวจินจิรา ปานดำ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย รหัสประจำตัวนักศึกษา 1159208050404